สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว วันเวลาผ่านไป โดยคอยดูแลรับใช้ท่านกี และนานๆทีก็ต้องจัดวันพัวกิจมีการแต่งตั้งจอมมารขึ้นอีกหลายคน จนกระทั่งถึงยุคที่ชื่อของสิบมหาจอมมารขจรกระจายออกไป สไลม์นั่นก็ปรากฏตัว ท่านจอมมารริมุรุ ตอนที่ได้เห็นร่างนั้นครั้งแรก คือเมื่อจอมมารเคลแมนเรียกให้มีการจัดวันพัวกิจจะว่าไปก็น่าคิดถึงเคลแมนนะเจ้าคะทั้งที่อ่อนแอกว่าข้าแต่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นจอมมารจะยอมรับแค่การยกตนนั้นก็ได้ อีกอย่างดูเหมือนจะเก่งเรื่องการจัดการด้วย เห็นแบบนั้นก็มีประโยชน์ผิดคาด ท่านผู้นั้นใช้งานสะดวกมากเลยเจ้าค่ะ แค่ยุยงเข้าหน่อยก็ยอมรับงานยุ่งยากไปทำไม่ไหวไม่ไหว บิดเบี้ยวขนาดไหนกันเนี่ย ตอนสุดท้ายก็น่าเสียดายนะ แต่คู่มือเลวร้ายเกินไป จึงช่วยไม่ได้ มิสซารี่ที่ไปรับท่านริมุรุทันทีที่กลับมายังพูดเลยว่าชีวิตของเคลแมนน่าจะเหลือน้อยแล้วแหมแล้วมันก็เป็นตามนั้นจริงๆนะนะเจ้าค่ะ คนที่ต้องรับหน้าที่ผู้ดำเนินการประชุมคือข้าแต่พอบทสนทนาเบนไปทางท่านริมุรุเรื่องราวก็ดำเนินไปเองเลย ได้มองดูก็สนุกดีอยู่หรอก แต่ก็มีเรื่องคาใจเหมือนกัน ใช่ เป็นเรื่องผู้ติดตามท่านรามิลิสมากกว่าท่านริมุรุเจ้าค่ะ นั่นน่ะ พวกของเจ้าดำไม่ใช่หรอ นั่นสินะ ตอนไปรับท่านริมุรุก็สัมผัสกลิ่นอายของมันได้ไม่ผิดแน่ ไม่จริงน่าเจ้านั่นเป็นคนทำอะไรตามอำเภอใจสุดขั้วเลยนะ จะมีทางยอมติดตามใครได้หรอ ไม่รู้สิ ยังไงกันนะ ไม่เข้าใจว่าเจ้านั่นคิดอะไรอยู่ แล้วก็ไม่อยากจะสนใจ แหมนั่นสินะเจ้าคะข้าก็คิดเหมือนที่มิสซี่ผู้นั้นล่ะ เจ้านั่น นัว เป็นคนที่ทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองสุดๆ แม้จะเป็นพวกเดียวกับพวกข้า แต่ว่าตามตรงก็ไม่อยากไปสุงสิงด้วย ก็เจ้านั่นมันเสมอกับท่านกีได้นี่นา คนที่ข้ากับมิสซี่จับมือกันแล้วก็ยังแพ้ กับเสมอได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย เพราะแบบนั้นถึงจะไม่เคยสู้กันตรงๆ ก็ยังเกิดความรู้สึกแพ้ทางด้วยได้ ไม่สิอวดเก่งไปหน่อย ไม่ใช่แค่แพ้ทาง แต่ที่จริงคิดว่าไม่มีทางชนะต่างหาก ก็ทั้งท่านกีทั้งเจ้าดำต่างก็ยังไม่ได้เอาจริงเลยนี่นาสำหรับทั้งสองคนแล้ว การต่อสู้นี้ก็เหมือนแค่หยอกล้อกัน แต่สำหรับพวกข้าแล้วเป็นการต่อสู้ในขอบเขตที่ตามไม่ทันเลยนะ แต่แม้ข้าก็มีศักดิ์ศรีในฐานะจุดเริ่มต้นอยู่ จึงไม่มีทางยอมรับเด็ดขาด ส่วนใจจริงก็ภาวนาว่าถ้าเป็นไปได้ขออย่ามีเรื่องกับเจ้าดำเลยเลวร้ายที่สุดต้องสู้กับเจ้าดำจนได้ทำไมข้าถึงต้องมาเจอแบบนี้ ทั้งที่เป็นเด็กดีอยู่เสมอ แปลกจังเลยเจ้าค่ะ หรือจะความแตกแล้วว่าขโมยขนมของมิซารี่ ไม่สิ อันนั้นป้ายสีให้อาร์คเดมอนลูกน้องของข้าไปแล้ว ไม่น่ามาสงสัยข้าได้เลย สงสัยอยู่นะเจ้าคะว่ามันเพราะอะไร แต่ก็คิดอีกแง่ข้าเลือกจะมองว่านี่เป็นโอกาส ก็แหมข้าเกลียดมันนี่นา ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เอาแต่กระทำอะไรตามอำเภอใจอยู่คนเดียว ชอบมาเที่ยวเกะกะท่านกี ถ้าคิดจะทำก็สามารถจุติร่างเนื้อได้แท้ๆแต่กลับทำเหมือนไม่สนใจนี่มันช่างน่าโมโห พอพูดแบบนั้นใส่ก็ทำตัวเหมือนดูถูกโลก ด้วยการเป็นอาร์คเดมอนมาตลอด ไม่ยอมวิวัฒนาการมันซะเลยน่าหงุดหงิดเป็นบ้าเลยเจ้าค่ะ คนที่ยั่วยุสามสีที่เหลือ จนเกิดเป็นสามขั้วอำนาจกินกันไม่ลงนั่น ก็คือเจ้าดำ ในเมื่อเป็นปีศาจก็ควรทำตามกฎ แล้วตั้งใจวิวัฒนาการไปสิข้าควรจะต้องตอกหน้าให้ชัดๆจริงๆเสียแล้ว มันแข็งแกร่งก็จริง แต่ข้าก็แกร่งเหมือนกัน อาจจะเอาชนะไม่ได้ แต่โลกนี้ก็มีคำว่ายังไม่แน่อยู่นี่นา การต่อสู้เนี่ยมันมีเรื่องของความเข้ากันอยู่นะ เจ้าดำไม่รู้ความสามารถของข้า น่าจะประมาทถ้าเล็งตรงนั้นได้อาจเป็นโอกาสเดียวก็ได้ใครจะรู้การมองโลกในแง่ดีคือข้อดีของข้าข้าเตรียมยุทโธปกรณ์มาพร้อมสรรพแล้วมุ่งหน้าสู่การต่อสู้กับเจ้าดำก็สัมผัสถึงจิตสังหารดุดันได้อยู่หรอกนะแต่พอดียังผ่ามือมาไม่ได้ที่สำคัญกว่านั้นอยากให้เรียกข้าว่าเดียโบนะดูไม่สิเจ้าได้รับนามว่าเรนมาแล้วนี่นะโดนพูดมาแบบนั้นก็ดีใจนิดหน่อยอะไรกันนึกว่าจะไม่สนใจคนอื่นซะอีกแต่กลับจำชื่อข้าได้ด้วยนี่นา <laughs> จะมองเจ้าใหม่สักหน่อยแล้วกันใช่ที่ได้รับมาจากรูทที่แข็งแกร่งที่สุดแม้ในหมู่พวกเราต้นกำเนิดได้รับมาจากท่านกีผู้ยิ่งใหญ่ก็คือนามว่าเรนของข้านี่แหละไม่เหมือนเจ้าที่ได้จอมาไม่รู้หัวนอนปลายเท้าตั้งให้หรอกเพราะอารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยเลยลองโยโย่ดูโดยพูดไปว่าท่านริมุรุไม่รู้หัวนอนปลายเท้าโดยส่วนตัวข้าชอบสลามเพราะมันออกจะน่ารักแล้วท่านริมุรุก็ดูมีความสามารถในฐานะจอมมารก็เลยชอบมากนะนะแต่คิดว่ามันเป็นวิธีที่ได้ผลกับเจ้าดำเจ้าดีอาโบแต่กับพาถนัดหาอยากตายหรือไงไม่สิอยากหายไปจากโลกนี้สินะ <laughs> ความปรารถนานั่นจะช่วยสนองให้เองแล้วกันเอ๊ะสายตาแบบนั้นเอาจริงนี่นาก็นะปกติก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วว่าดีอาโบคิดอะไรเลยไม่นึกว่ามันจะยั่วจนเผยความรู้สึกออกมาแบบนั้นมาสู้กันเถอะดีอาโบอ่าน่าสนุกเหลือเกินตั้งแต่สัมผัสได้ว่าเจ้าสู้กับรังที่ดินแดนตะวันออกข้าก็อยากสู้กับเจ้ามาตลอดแม้จะพูดไปแบบนั้นแต่ข้าก็นึกโล่งใจที่ใช้มิสกระจายตัวตนเอาไว้ถ้าแบ่งร่างของตนเอาไว้ล่วงหน้าต่อให้ส่วนหนึ่งถูกทำลายไปก็ยังคืนชีพได้ไม่อย่างนั้นข้าก็ไม่ยอมสู้กับศัตรูที่ไม่รู้จะเอาชนะได้หรือเปล่าหรอกเจ้าค่ะอันหนึ่งก็สนใจการต่อสู้ของดีอาโบกับรังจริงๆนั่นแหละพอข้าเองก็เคยสู้กับรังสาเหตุคือความริษยาไงไม่รู้ทำไมดีอาโบถึงให้การยอมรับรังเพราะงั้นเลยเผลอลองทดสอบดูว่าฝีมือจะสักแค่ไหนตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดก็เสมอกันมาได้เพราะได้มิสนี่แหละในทางกลับกันก็พูดได้ว่าแพ้การประลองไม่เสมอกันต่างหากข้าไม่ได้แพ้ข้าเป็นเด็กเอาถ่านขอยอมรับความพ่ายแพ้แค่กับท่านกีเท่านั้นระหว่างที่คิดแบบนั้นการต่อสู้ก็ดุเดือดขึ้นข้านี่แล้วก็จริงจังไปหรือเปล่านะใช้พลังทั้งหมดที่มีจนได้ต้อนดีอาโบได้เทียบแค่ปริมาณพลังงานก็อาจจะสูสีกันแบบนี้อาจจะเอาชนะก็ได้ว่าไปนั่นข้าไม่โง่ถึงขนาดประมาทหรอกดีอาโบบอกว่าไม่จำเป็นต้องจริงกับข้าถึงจะเจ็บใจแต่เหมือนจะพูดจริงแฮะขี้แพ้ชวนตีหรือไงเพิ่งจะได้ร่างเนื้อมาเลยเอาจริงไม่ได้สิท่าแต่เอามาอ้างไม่ได้หรอกนะลองพูดออกไปแบบนั้นแต่ที่จริงก็เข้าใจว่าเจ้าโรคจิตนี่ไม่ได้โง่แบบนั้นก็เป็นหนึ่งในสองคนที่ข้าคิดว่าน่ากลัวที่สุดนี่นาไม่มีทางทำอะไรที่พวกปลาซิวปลาสร้อยแถวนี้ชอบทำกันหรอกแต่ว่าผิดคาดไม่รู้ว่ารอบตัวข้ามีวงเวทซับซ้อนเรืองแสงปรากฏอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เอ๊ะเดี๋ยวนะแถมคาถานี่ยังเป็นเวทเทวะที่ปีศาจแพ้ทางอีกจะไม่ให้ตกใจยังไงไหว Disintegration ที่ท่านลูมินัสถนัดกำลังเล็งมาที่ข้าจากสี่ทิศแปดทางเอ๊ะอาจจะแพ้ก็ได้พริบตานั้นเองที่เข้าใจขึ้นมาเจ้าค่ะเป็นห่วงใช่ไหมเจ้าคะแน่นอนว่าข้าปลอดภัยดีตรงนั้นน่ะพูดว่าแต่กี้บอกเองว่ามีมิสอยู่เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกคอยแต่ขัดคอด้วยเรื่องหยุมหยิมแบบนั้นจะถูกผู้หญิงเกลียดเอานะเจ้าคะอย่าคิดให้ใช้ใจสัมผัสเอาแค่เห็นใจกันผู้หญิงก็ดีใจแล้วเจ้าค่ะแน่นอนว่าข้าก็เหมือนกันแต่ว่านะไอ้เจ้าเดียโบ จะเสียมารยาทก็น่าจะมีขอบเขตกันบ้างต่อสู้กันอยู่กลับไปพูดถึงคนอื่นเนี่ยนะเทสซารอซ่าใครน่ะยายนั่นไปพามาที่นี่หน่อยสิถึงจะโกรธแบบนั้นแต่มารู้ทีหลังว่าหมายถึงบังทำเอาตกใจเลยเจ้าค่ะหมายความว่ายังไงกันเจ้าคะเอ๊ะสงบใจกันหน่อยดีกว่าเอ๊ะทำไมกระทั่งบังยังมีชื่อกับเขาได้ล่ะการที่การเล่นละครเพื่อถ่วงเวลาเดียโบของข้าถูกมองออกเป็นเรื่องที่คาดการไว้แล้วตั้งแต่สมัยยังเป็นนัวก็มีนิสัยที่ไม่ยอมประมาทเลยสักนิดอยู่แล้วจึงคิดว่าเป็นไปได้อยู่แต่ก็หงุดหงิดแล้วนะขนาด disintegration ที่ซับซ้อนก็ยังไม่ใช่ไม้ตายอีกถ้าไม่ใช่เจ้าหมอนี่คงหัวเราะว่าเป็นสาวน้อยแพ้แล้วผ่านไปแล้วแต่ตอนนี้เรื่องเทสตารอซ่าสำคัญกว่าไม่ใช่แค่ข้าแต่ท่านกีที่ซ่อนตัวอยู่ด้วยกันก็เช่นกันนี่เป็นเรื่องใหญ่พอควรเลยนะเจ้าคะให้ตายสิเอาแต่ภาพว่าท่านริมุรุท่านริมุรุน่ารำคาญแต่เล่นพูดเรื่องสำคัญปนออกมาด้วยง่ายๆแบบนี้มันขี้โกงเกินไปนะที่น่าหงุดหงิดก็เพราะทำไปโดยบริสุทธิ์ใจนี่แหละท่านกีก็ดูจะหัวเสียพอสมควรแต่เพราะอีกฝ่ายคือหมอนี่ถึงได้ทนแล้วพอถามไปว่าหมายถึงอะไรปรากฏว่าได้ยินสถานการณ์ที่ทำเอาพูดไม่ออกอย่างการที่พวกจุดเริ่มต้นที่เหลือไปเข้าพวกกับจามาริโมรุด้วยไม่อยากเชื่อแค่คิดแบบนี้ขึ้นมาก็ถือว่าแพ้ในเชิงกลยุทธ์แล้วแต่น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงเลวร้ายไปกันใหญ่บังกลายเป็นเทสซารอซาวิโอเล่สีม่วงแห่งจุดเริ่มต้นกลายเป็นอันติมาโจนสีเหลืองแห่งจุดเริ่มต้นกลายเป็นคาเรล่าทั้งที่ที่ผ่านมาสามคนนั้นรักษาสมดุลพลังไว้ได้มาตลอดแต่กลับพังทลายลงในพริบตาการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้อยากให้ค่อยช่วยๆใช้เวลาหลายสิบปีถึงหลายร้อยปีมากกว่าความเป็นจริงช่างโหดร้ายนักใช้ชีวิตอย่างอิสระไม่มีข้อผูกมัดนี่แหละคือรูปลักษณ์ที่ถูกต้องของปีศาจข้าเองก็เคยคิดนะเจ้าคะแต่ว่าแต่ว่ามันก็ควรจะต้องแข่งกันหรือเปล่าจะให้รวมกันเป็นกองกำลังเดียวคิดยังไงมันก็ผิดหรือเปล่าแบบนั้นก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแข็งแกร่งเกินไปจนไม่มีที่ให้แข่งกันดีนะสิทั้งอย่างนั้นกลับทำแบบนั้นลงไปซะแล้วหรอเอางี้เหรอเจ้าคะรู้สึกว่าเจ้ามาริมุรุร้ายกาจจากก้นบึ้งของหัวใจเลยเจ้าค่ะที่ผ่านมาเจ้าบ้าเทพบรรพชนกับนัวหรือก็คือเดียโบจอมเพี้ยนตัวสร้างปัญหาจะเป็นสองบุคคลอันตรายสำหรับข้าแต่ว่าวันนี้ตั้งแต่ตอนนี้ไปเจ้ามาริมุรุได้ชิงที่หนึ่งไปเสียแล้วควรจะต้องจับตาดูอย่างเต็มที่กระทบกระทั่งกันได้แต่ไม่ควรเป็นศัตรูด้วยข้าเป็นเด็กดีไม่เหมือนท่านกีไม่อยากโดนโกเราด้วยข้าก็ตามน้ำเรียกท่านริมุรุด้วยความจริงใจเลยดีกว่าแบบนี้ละดีเอาตามนี้เลยข้าตัดสินใจและก็ขอจบตอนที่สามร้อยเก้าสิบสามเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ